อืม คนที่มีรอยยิ้ม เวลาอิงกายซบลงตักนอน
สวัสดีครับ สวัสดีชาว Song Network ทุกคนนะครับ ผม Gun NapatFanClub วันนี้ครับกันมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากครับชื่อเพลงว่าหนึ่งในพันล้านนะครับผม
เป็นแค่ฝันดี คนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ
สำหรับเนื้อหาของเพลงก็จะพูดถึงว่าความรักของคนที่ยัง
คนที่พร้อม
ไม่มีคู่ครับยังโสดอยู่แล้วก็ตามหาความรักนะครับผมในพันล้านคนบนโลกใบนี้ที่
พันล้านคนบนโลก
เขาหวังว่าจะมีสักหนึ่งคนครับที่เข้าใจแล้วก็เกิดมาเป็นคู่กับเขานะครับผมก็เหมาะกับเทศกาลนี้ฮะช่วงหน้าหนาวที่กำลังจะเข้ามาครับแล้วก็ใครที่โสดอยู่ครับรับรองว่าฟังแล้วเนี่ยโดนแน่นอนครับผม
ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการนาการ แต่ใครคนที่รักฉันมี
เป็นเพลงที่ร้องค่อนข้างยากครับเพราะว่ามีคีย์มี range ที่กว้างมากตั้งแต่ต่ำสุดยันสูงสุดใช้เวลาอัดค่อนข้างจะนานนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเพื่อนแฟนแล้วเนี่ยผมทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผม
ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดายขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที
ก็ขอฝากซิงเกิลนะครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดกันฮะหนึ่งในพันล้านครับผมเป็นเพลงที่เหมาะกับคนที่ยังโสดอยู่นะครับต้องการหาคู่นะครับผมกันเชื่อว่าในพันล้านคนต้องมีสักหนึ่งคนที่เป็นคู่ของคุณนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ครับที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์ครับ
ขอในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการให้ฉันหาเธอเจอ สักที อืม